รถตัวอย่างที่ได้รับการติดตั้งจากแบรนด์ดัง
อ่ะสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่งาน
พร้อมล้าง เครื่องเสียงชั้นนำของเมืองไทย
Motor Expo นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
มาให้คำปรึกษาในแบบเพื่อนเลยค่ะ
ไปเข้างานกันดีกว่าครับ <laughs> เหมือนเหมือนอะไรเนี่ยพี่
เลดี้เลดี้
<laughs> ผมเหมือนอะไรเนี่ย ใครเขาทำกันเนี่ย เราจะไปบูธมอไซค์ก่อน
เดี๋ยวทำไปเดี๋ยวก็ดังเอง
เฮ้ย กระเป๋าผมใหญ่ไป มันไม่ โอ้ ลืมรูดซิปอีก พี่ฝากหน่อยครับ ไปดูศูนย์ยามาฮ่ากันก็ได้พี่
ไม่เข้าไปดู
ดูยามาฮ่ากัน อันนี้ซูซูกิ ผ่านผ่านพอแล้ว <laughs> อย่าดูเยอะ เดี๋ยวเบื่อ นี่ อาร์ สาม ตัวใหม่
อืม
อ่ะใครเอารถผมมาจอดนี่เนี่ย <laughs> ใครเอารถผมมาจอดนี่เนี่ย นี่ อาร์ เจ็ด โอ้ ถ่ายรูปไหม เดี๋ยวผมถ่ายให้
ที่ตัวนี้ตรงนี้โปรโมชั่นมีอะไรให้บ้าง
ถ้าเป็นในงาน gift voucher ให้ลูกค้าสองหมื่นหกพันบาทครับผม
อ๋อ
แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งครับผม
ประกันภัยชั้นหนึ่ง
ครับผม แล้วก็สิทธิพิเศษในงานถ้าลูกค้าจองในงานเนี่ยจะได้สิทธิ์ชิงบิ๊กไบค์เป็นซูซูกิคาตานะอีกคันหนึ่งครับ
อ๋อ อ๋อ
ราคาประมาณห้าแสนหกหมื่นกว่าถ้าผมจำไม่ผิดครับ
อืม อืม ตกแข่งเนี่ย
เนี่ยสี่ร้อย
อืมสี่ร้อย
เออ
ถ้าเอาก็ขยับไปเลย เพราะว่า ค่าสามร้อยสี่ร้อย
ตัวนี้ดีกว่า
เครื่องยนต์ก็ตัวเดิมหรือเปล่าครับอันนี้
บล็อกเดิมครับพี่ตัวนี้
อ่าอืม
บล็อกเดิมแต่ว่าอัปเกรดระบบเบรกแล้วก็ระบบช่วงล่างใหม่ครับ
อ๋อ
เพิ่มมาราคาก็เลยเพิ่มถ้ารถเปล่าๆเนี่ย อยู่ที่
เอารถไหนรถไห
อ่ะ ตอนนี้ผมอยู่ในงาน Motor Expo นะครับ นี่ดูชุดใส่มาก่อน ดูชุดที่ใส่มา <laughs> ใส่ชุดมาไม่เหมือนใครเลย เขาจะไล่ออกงานไหมเนี่ย นี่เป็นบูธของ Honda นะครับ
ก็อันนั้นอันนั้นสองร้อย
หกร้อย ดับเบิล อาร์
อันนั้น สองร้อยห้าสิบ
คันนี้ สองห้าศูนย์ คันนี้พัน
อันนี้ก็สวยนะ ไฟธงชาติ
พัน ตัวนี้อะไร พัน พัน Triple R เปล่าเนี่ย พันสาม อาร์ แล้วมั้งตัวเนี้ย
อ่าอ่า
อ่า ฝั่ง ฝั่ง Honda มันจะเตี้ยกว่า รถอาจจะเตี้ย หกห้าศูนย์ โคตรเยอะ อยากมีตังค์แล้วกวาดซื้อให้หมด <laughs>
อืม
ห้าร้อย
อืม
ดับเบิล อาร์
แต่งแต่งอะไรมาบ้างอ่ะเนี่ย
ดูท่อ เดี๋ยวเราวางภาระกัน <laughs> เราจะมาลองคอม ห้าร้อย อาร์ อันนี้ อันนี้ขี่แบบธรรมดา อันนี้ขี่แบบของเราที่แท้ทรู <laughs> อันนี้สายหมอบ แต่ชิว ชิวมันเตี้ย เตี้ยไปนิดนึง หน้าจอก็ตัวใหม่ด้วย หน้าจอตัวใหม่ นี่ แต่ชิว ชิวมันเตี้ยไปนิดนึงครับ ชิวเตี้ย อันนี้มุมมองของคนขับก็ประมาณนี้ นะพี่นะ ชิวมันเตี้ยไปหน่อยนึง
อืมซิมเต้เทียบไปหน่อยแต่เวลาคล่อมก็นี่นะ
ยัง ไม่ซีเรียส ยังไงก็เปลี่ยน
อืม
เออ ถ้าได้แล้วก็ยังไงก็เปลี่ยน
ไปเปลี่ยนชิลตาม
เออ
ดู ท่อ
แต่ท่อเนี่ยน่าสนใจเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมาเอากระเป๋า
เดี๋ยวลืมกระเป๋าไว้
เออ แล้วลืมกระเป๋าเดินตัวปิวไปเลย นี่แบบนี้ผมรู้ว่าคุณชอบ ผมก็ชอบ โอ้โห โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ บูธดูคาตินี่ ไม่มีตังค์ซื้อหรอก มาดูเฉยๆ <laughs> เห็นเขามาดูเราเราก็มาดูเหมือนกัน อันนี้เป็น วี โฟร์ วี โฟร์ อะไร วี โฟร์ อาร์ หรือ วี โฟร์ เอส เนี่ย ฮะ คันนี้มัน วี โฟร์ อาร์ หรือ วี โฟร์ เอส เนี่ย
ถ้าดูคติผมไม่ค่อยได้ศึกษาเลย
หรือวีโฟร์ธรรมดามั้ง หรือพานิกาเล่ อันนี้ วี โฟร์ เหมือนกัน
ถ้าดูคติผมไม่เคยคิดจะออก
แต่มันสวยนะ โคตรสวยเลยเขาทำรถมา
ตัวนี้น่าจะตัวพันนะ
วี โฟร์ เอส
อ่าอ่า
นี่ไง ไฟฟ้าหมดเลยมั้ง
แต่แต่ระบบมันดี เวลาขับด้วยความเร็วอ่ะ
โฟร์อาร์มด้วย
เพื่อนของคนหนึ่งมันขับอยู่
ผมไม่มีตังค์หรอก
เดี๋ยวเอ๊ะถ้าขากลับนี่เจมไปถูกไหมเดี๋ยวผมไปส่งถึง สุวรรณภูมิไหม สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ โอ้ไกลอยู่นะ เดี๋ยวพี่กลับมาไกลอีก
ออกจากกรุงเทพถูกไหม
ถูกอยู่ครับ
นะ
อันนี้ไปบ้านพี่ ถ้าเกิดผมจะไปสุวรรณภูมิ
เอ่อทางเดียวกัน
ใช่ทางเดียวกัน
อ่างั้นต้องไปทางเดียวกัน
พี่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา